สวัสดีครับ วันนี้รายการพบหมอวังหิน จะมาแนะนำเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น วิธีเหล่านี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อน อุณหภูมิอาจสูงถึง สี่สิบ องศา อาจทำให้เกิดอาการ heat stroke ได้ สิ่งสำคัญคือแอมโมเนียสามารถทำให้คนหมดสติฟื้นได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแอมโมเนียติดตัว ให้ใช้อะไรก็ได้ที่มีกลิ่นฉุนแทน เพียงเท่านี้ผู้หมดสติก็จะฟื้นขึ้นมา หรือถ้าคุณเจอคนเจ็บจากอุบัติเหตุ ให้คุณประเมินอาการเบื้องต้น แล้วให้คุณรีบจัดกระดูกให้เขาทันที อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่นั่นแหละครับ แม้แต่ในห้องน้ำก็ตาม เมื่อคุณเห็นคนเจ็บในลักษณะนี้ ให้คุณรีบเข้าไป battle กับเขาเพื่อคลายเครียดทันที การปฐมพยาบาลไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่